สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเด้อนะครับพาพี่น้องมาเบิงวันว่างอีกวันหนึ่งของบูธนะครับพาพี่น้องมาทำบุญ แต่บ่รู้ว่าจะไปวัดใดไปเฮ็ดอยู่ไสเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงแล้วก็ติดตามกันอีกนะครับ ถึงแล้วครับที่เฮาสิมานั่นก็คือวัด เทวราชกุญชรแถวเทเวศใช่ไหมครับเทเวศกทมนะครับ
เทเวศ
วัดนี้มีความพิเศษยังไงถึงพาบูธมาวัดนี้อ่ะ
เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เลยตั้งแต่รัชกาลที่สองเป็นติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เดินทางสะดวกแล้วก็ติดกับตลาดปลาด้วยเราก็เลยแบบ
อ่า อ่า อ๋อแล้วก็นิยม
ตั้งใจมา
ที่วัดที่เขาแบบชอบปล่อยปลาใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้สิ่งแรกเราต้องไปทำก่อนที่มาวัดก็คือปล่อยปลา เดี๋ยวเราไปซื้อปลากันก่อนนะครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกัน ทำบุญปล่อยปลากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้ปลาอีหยัง <laughs> จะได้ปลาอะไรเนาะ